โอ้โห โครงการต่างๆ ครม.อนุมัติทั้งเห็นชอบ ช่วยเหลือประชาชน สรุปคณะมติประชุม ครม.โดยคุณไตรศุลี ไตรสกุล ประจำวันที่ 22 กันยายน 2563 ข่าววันที่ 25 กันยายน 63 นะครับผม
ทันข่าวทันเหตุการณ์ กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3TV เอาไว้เลย
รับชมได้เลยครับ
มาเริ่มกันด้วยเรื่องของวันหยุดนะคะ วันนี้คณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบในการกำหนดวันหยุดราชการเป็นกรณีพิเศษนะคะ จากการที่ท่านรองวิษณุก็ได้ไปประชุมแล้วก็หารือจากผู้ประกอบการทั้งภาคเอกชน ภาครัฐมาแล้วนะคะ ก็มีได้เสนอมาว่านะคะ ในส่วนของเดือน ตุลาคมค่ะ ในเดือนตุลาคมจะเป็นเดือนที่มีวันหยุดราชการอยู่แล้ว ก็คือวันที่ 13 ตุลาคม แล้วก็วันที่ 23 ตุลาคม เพราะฉะนั้นจึงเพียงพอแล้วจึงในเดือนตุลาคมก็จะไม่มีวันหยุดราชการเป็นกรณีพิเศษนะคะ แต่ว่าในเดือนของเดือนตุลาคมนี้ส่วนราชการต่างๆ ก็จะมีการจัดพิธีถวาย ผ้ากฐินนะคะ ซึ่งจะถวายทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัด ทางภาครัฐก็ได้นำเสนอว่าจะได้มีการแจ้งหน่วยงานต่างๆ ว่าถ้าเกิดมีการกำหนดการถวายกฐินในต่างจังหวัดในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยข้าราชการที่ต้องเดินทางไปก่อนในช่วงวันศุกร์หรือเดินทางกลับวันจันทร์ให้ถือเป็นการปฏิบัติราชการตามปกติโดยไม่ถือเป็นวันลานะคะ ในส่วนของเดือนตุลาคม ส่วนในเดือนพฤศจิกายนนะคะเดือนพฤศจิกายนไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์ที่ประชุมก็เสนอว่าควรให้มีวันหยุดราชการพิเศษในวันพฤหัสบดีที่ 19 และวันศุกร์ที่ 20 พฤศจิกายน 2563 นะคะ ซึ่งจะทำให้มีวันหยุดราชการต่อเนื่องไปถึงวันเสาร์อาทิตย์ ก็คือรวมก็คือตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 22 พฤศจิกายน รวมทั้งสิ้น 4 วันนะคะ ทั้งนี้การกำหนดวันหยุดราชการเป็นกรณีพิเศษจะไม่ถือเป็นวันหยุดราชการประจำปี และไม่จำเป็นต้องถือเป็นวันหยุดตามเงื่อนไขสัญญาสัมปทานของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพ บริษัททางด่วนเหนือกรุงเทพ ในการยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษวันหยุดราชการประจำปีและวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ ในส่วนของเดือนธันวาคมนะคะ เดือนธันวาคมจะมีวันหยุดราชการในวันเสาร์ที่ 5 ธันวาคม ซึ่งปกติจะต้องหยุดชดเชยในวันจันทร์ที่ 7 ธันวาคม ทีนี้ทางที่ประชุมนะคะก็เสนอให้เลื่อนวันหยุดจากชดเชยวันที่ 7 ธันวาคม ไปหยุดชดเชยในวันศุกร์ที่ 11 ธันวาคม เพราะฉะนั้นวันจันทร์ที่ 7 เราจะไม่ได้หยุดจะไปหยุดวันที่ 11 ธันวาคมแทน ทำให้มีวันหยุดเพิ่มขึ้นรวม 4 วันก็คือตั้งแต่วันที่ 10 11 12 13 ธันวาคมนะคะ เพราะวันที่ 10 ก็เป็นวันรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นวันหยุดอยู่แล้ว ทั้งนี้การวันหยุดกรณีพิเศษเหล่านี้นะคะ ถ้าเกิดบางหน่วยงานมีการนัดหมายประชาชนล่วงหน้าไว้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสถานธนาคารสถาบันการเงินก็ให้พิจารณาตามความเหมาะสมอีกทีนึงค่ะ มาดูมติคณะรัฐมนตรีถัดไปนะคะวันนี้คณะรัฐมนตรีก็อนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงให้เพิ่มโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นะคะเป็นโรคต้องห้ามตามมาตรา 12 วงเล็บ 4 และมาตรา 42 44 วงเล็บ 2 แห่งพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอเพื่อเป็นการสกัดกั้นไม่ให้โรคโควิด -19 เข้ามาแพร่ระบาดในประเทศไทยนะคะโดยกำหนดไว้ว่าห้ามคนต่างชาติที่เป็นโรคโควิด -19 เดินทางเข้ามาในประเทศไทยหรือเข้ามามีถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักรเพื่อเป็นการป้องกันและการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นี้นะคะเพื่อจะสอดคล้องและสอดรับกับสถานการณ์การแพร่ระบาดที่ยังมีอยู่ในทั่วโลกอยู่นะคะ อีกทั้งวันนี้นะคะคณะรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติงบประมาณงบกลางนะคะเพื่อเตรียมความพร้อม ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาโควิด -19 ระลอกที่2นะคะจำนวนเงิน204ล้านบาทตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้เสนอเข้ามาเพื่อที่จะสามารถควบคุมการระบาดของโรคที่อาจจะเกิดขึ้นอีกในระลอก2ให้อยู่ในวงจำกัดเป็นการลดโอกาสการแพร่กระจายเชื้อที่จะเข้าสู่ประเทศไทยลดผลกระทบทางสุขภาพรวมถึงสามารถดูแลคนไทยและผู้เดินทางจากต่างประเทศให้ปลอดภัยจากโรคโควิด -19 นี้นะคะตามหลักการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ คณะรัฐมนตรีนะคะวันนี้เห็นชอบในหลักการให้สิทธิ์หรือคืนสิทธิ์ขั้นพื้นฐานทางด้านสาธารณสุขให้กับบุคคลที่มีปัญหาสถานะและสิทธิเด็กและบุคคลที่เรียนอยู่ในสถานศึกษาที่กระทรวงมหาดไทยได้สำรวจนะคะแล้วก็ได้ขึ้นทะเบียนมีเลขประจำตัว13หลักเรียบร้อยแล้วจำนวนทั้งสิ้น 3,042 คนโดยเด็กและคนกลุ่มนี้จะได้รับสิทธิครอบคลุมบริการทางด้านสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นการสร้างเสริมสุขภาพการป้องกันโรคการรักษาพยาบาลการฟื้นฟูสมรรถภาพตั้งแต่วันที่ครม.มีมติอนุมัตินะคะก็คือวันนี้โดยจะใช้งบประมาณดำเนินการทั้งสิ้น 7.46 ล้านบาทโดยที่กระทรวงสาธารณสุขก็ได้กำหนดกรอบวงเงินจำนวนผู้มีสิทธิ์ในอัตรางบประมาณเหมาจ่ายรายหัวเท่ากับสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็คือจะอยู่ที่ 2,453 บาทต่อคนนะคะอย่างไรก็ตามหลังจากที่ครม.ได้อนุมัติครั้งนี้แล้วยังมีบุคคลที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ยังเข้าไม่ถึงสิทธิทางสาธารณสุขอีกกว่าจำนวน 73,000 คนนะคะซึ่งสิทธินี้ควรเป็นสิทธิที่บุคคลควรที่จะได้รับอย่างเท่าถึงตามหลักสิทธิมนุษยชนและสิทธิขั้นพื้นฐานนะคะเพราะฉะนั้นครม.ก็เลยเห็นควรให้กระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงมหาดไทยให้เป็นหน่วยงานหลักและไปร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งสำรวจข้อมูลและยืนยันความถูกต้องเพื่อที่จะให้ทุกคนได้รับสิทธิ์อย่างเท่าเทียมกันค่ะ สำหรับเรื่องสุดท้ายนะคะวันนี้เป็นเรื่องที่คณะกรรมการปปช.ก็ได้รายงานเพื่อให้คณะรัฐมนตรีได้รับทราบถึงข้อเสนอแนะในเรื่องของการจัดระเบียบสายสื่อสารอุปกรณ์โทรคมนาคม โดยทางปปช.นะคะก็ได้เสนอว่าควรที่จะให้นโยบายส่งเสริมและสนับสนุนของทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาดำเนินการในการจัดระเบียบสายสื่อสารและสายอุปกรณ์โทรคมนาคมที่อยู่บนเสาไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นของการไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะเพราะว่ามันพันกันมั่วไปหมดเลยซึ่งมันเป็นอันตรายต่อประชาชนนะคะโดยการเข้ามาจัดระเบียบนี้นะคะจะมี ต้นแบบในการดำเนินการก็คือในซอยพหลโยธินที่8หรือซอยสายลมที่อยู่ในเขตพญาไทให้ดำเนินการตามต้นแบบนี้เหมือนกันทั่วประเทศนะคะโดยได้มอบหมายให้ สำนักงานกสทช.นะคะเป็นหน่วยงานหลักที่จะบูรณาการข้อมูลและจัดทำแผนการจัดระเบียบสื่อสารสายมวลชนให้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานนะคะในส่วนของ ปัจจุบันนะคะที่ปปช.รายงาน ผู้ประกอบการของกิจการโทรคมนาคมเนี่ยในส่วนทั้งธุรกิจแล้วก็เป็นของรัฐวิสาหกิจส่วนมากเนี่ยได้ละเมิดการปฏิบัติตามกฎหมายโดยมีการพาดสายหรือติดตั้งอุปกรณ์โทรคมนาคมบนเสาไฟฟ้าโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตและมีการพาดสายสื่อสารโดยไม่มีการรวบรวมสายไฟให้เป็นระบบระเบียบไม่มีการใช้สายไฟตามที่มีแถบตามที่กฎหมายกำหนดอีกทั้งยังมีการเอาสายสำรองไปม้วนเป็นวงกลมไว้ทิ้งไว้บนเสาซึ่งจะทำให้เสาที่ไม่ได้ใช้งานแล้วเป็นสายชำรุดนะคะแล้วก็ไม่ได้รับการรื้อถอนเพราะฉะนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็เร่งรัดให้รีบดำเนินการในการจัดการแผนการทำงานให้ชัดเจนแล้วก็รีบจัดการในเรื่องของเสาไฟฟ้าที่มีสายอื่นเข้าไปพันให้เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะตัวไหนที่ทำได้ท่านนายกก็ให้เร่งดำเนินการไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
แต่งตั้งไม่มีแล้วใช่ไหม
ส่งมาส่งไปมันอยู่
ครับ
เมื่อกี้ที่ท่านนายกบอกว่าวันนี้ครม.เห็นชอบโครงการคนละครึ่งกับบัตรสวัสดิการนะคะ
เรื่องอะไรนะครับ
โครงการคนละครึ่ง
คนละครึ่ง
บัตรสวัสดิการ
ครับ
ตกลงเข้าหรือไม่เข้าครม.วันหน้า
เรื่องที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสบสนะครับเรื่องคนละครึ่งอันนี้เนี่ยก็คือว่าเดี๋ยวทางด้านกระทรวงการคลังนะครับจะนำเข้าที่ประชุมอีกครั้งหนึ่งในครั้งหน้านะครับครั้งนี้ก็คือว่าให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยได้รับทราบในเรื่องของผลการประชุมเท่านั้นเองนะครับแต่ยังไม่ได้เห็นชอบนะครับในเรื่องของการที่จะให้ดำเนินโครงการนะครับแต่ในเรื่องของหลักการก็คงอย่างที่เรียนนะครับเห็นชอบในหลักการให้กระทรวงการคลังนำไปพิจารณาในรายละเอียดซึ่งณวันนี้กระทรวงการคลังยังไม่ได้นำเข้ามาในที่ประชุมครม.นะครับ คาดว่าจะเป็นอังคารหน้าอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ไม่ได้มีการสอบถามกันในรายละเอียดนะครับทางด้านเลขาสภาพัฒน์เนี่ยก็ได้พูดว่าขอให้ทางด้านสบสได้มีการโทษทีกระทรวงการคลังพิจารณาแล้วก็นำเข้าคาดว่าจะเป็นวันอังคารหน้า นะครับ ไม่เกี่ยวอะครับไม่เกี่ยวผมเข้าใจว่าในเรื่องของมาตรการที่อยากทำให้รัดกุมนะครับ รวมไปจนถึง การที่จะให้ผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยนะครับสามารถได้เข้าถึงโครงการนี้ให้ได้มากที่สุดก็เลยพยายามที่จะดูในเรื่องของการที่ ให้เกิดความสะดวกสบายแล้วก็เกิดความง่ายในการที่จะทำให้ผู้ประกอบการเข้าถึงโครงการนี้นะครับก็เลยกลับไปดูในเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3 TV เอาไว้เลย
อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3 ทีวีไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3 ทีวีได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3 ทีวีหรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3 ทีวีได้เลยนะครับ